สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ
น สวัสดีทุกคนนะคะ ก็แนะนำตัวก่อนเนาะ แล้วก็ชื่อมิ่ง อันนี้ก็
ชื่ออีทค่ะ
โอเค นี่ก็เป็นช่องใหม่ของพวกเรา ช่อง YouTube ใหม่ของพวกเราที่เราอยากที่จะมาแชร์เรื่องราวต่างๆ ในแต่ละวันเป็น story เป็นไลฟ์สไตล์เบาๆ
ใช่ ก็คือวันหนึ่งเหมือนเป็นการทำคลิปขึ้นมาเพื่อแบบว่าเก็บความทรงจำของเราไว้ว่าตอนช่วงนี้เราทำอะไรอยู่ เพราะว่าหลายๆปีไปเราอาจจะแบบว่าอยากมาย้อนดูอดีตว่าเราทำอะไรลงไปบ้างค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนใครๆหลายๆคนที่ดูแล้ว หรือว่าอยากแนะนำให้เราไปทำอะไรใหม่ๆเงี้ย ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยค่ะ
หรือมีอะไรที่ผิดพลาดนะคะ หรือมีข้อแนะนำอะไรดีๆนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะ เราก็จะมารีวิวหอในหอหญิงกันเนาะ ซึ่งเป็นคลิปแรกของช่องเลย ก็เลยอยากที่จะมารีวิวหอที่เราอยู่เป็นในห้องเลย เราไม่ได้แบบรีวิว อาจจะไม่ได้รีวิวกว้าง แต่ว่าเราจะรีวิวในห้องเราแล้วก็ห้องน้ำอะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่งหอที่อยู่นะเป็นหอหญิงที่ 19 ก็จะอยู่หลังคอมเพล็กซ์ ใช่ วันนี้ก็คือเราไปดูกันเลยว่าในห้องมีอะไรกันบ้าง ไปเลย แค่นี้เหรอ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูว่าในห้องเนี้ยที่เขามีให้เราอ่ะมันมีอะไรบ้างเนาะ อันดับแรกเลยอ่ะเราดูเตียงใกล้ๆเรา เป็นเตียง2ชั้นที่เขาจะมีให้เรา เตียงเนี้ยสามารถแยกได้ ถ้าเราจะแยกเราก็สามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากรุ่นพี่หรือว่าแบบแจ้งพนักงาน ไม่ใช่พนักงานเจ้าหน้าที่ พี่ๆเขาก็จะมาแยกเตียงให้เราได้ แต่ว่าในห้องเนี้ยมิ่งกับเมดนะก็แบบว่าให้มันประหยัดพื้นที่ก็เลยอ่ะนอนชั้นบนชั้นล่างแบบนี้ ส่วนใครที่ จะนอนชั้นบนเนาะให้เตรียมแบบว่ามีพัดลมตัวเล็กๆมาเพื่อที่จะ มันไม่เกะกะเวลาที่เราแบบนอนอะไรเงี้ย ซึ่งช่วงแรกๆที่นอนนะรู้สึกว่าแบบโอ๊ยจะนอนได้ไหมจะตกเตียงไหม <laughs> มันน่าจะเป็นความกังวลที่ใครๆหลายๆคนก็น่าจะเป็นใช่ไหมแต่เอาจริงๆแล้วอ่ะเราก็นอนมันก็ชินละมั้งมันก็กลายเป็นว่า ก็โอเคสบายดีอะไรเงี้ย <laughs> นั่นแหละ ต่อมาที่เขามีในห้องเราให้เราก็จะมีตู้แบบนี้ คนละหลังแล้วก็มีโต๊ะมีเก้าอี้อ่านหนังสือเนี่ยคนละชุดเนาะแล้วก็เนี่ยมีไฟไว้เปิดอ่านหนังสือได้เนี่ย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูห้องน้ำกันว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าห้องน้ำหอในอาจจะเป็นห้องน้ำรวมเนาะอาบหรือว่าใช้ร่วมกันหมดเลยอันนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้า อันนี้เขาน่าจะลืม <laughs> เป็นอ่างล้างหน้ากันก็มาล้างหน้าตรงนี้ได้ หรือว่าจะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นที่ล้างจานหรือว่าซักผ้าแล้วก็ทำตรงนี้ได้เลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเนาะห้องอาบ เนี่ยก็จะเป็นห้องอาบให้เราก็จะประมาณนี้ ใช่ไหม ใช่ อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบเนาะ ต่อไปก็จะเป็นห้อง ส้วมก็จะแยก ฝั่งนี้ก็คือห้องส้วม ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบ มันก็จะแยกกัน ทุกคนก็ดูว่ามันเป็นยังไงเนาะเพราะว่าหอในมันจะเป็นแบบ โถใช่ไหมเขาเรียกโถใช่ไหมไม่ได้เป็นแบบชักโครกแรกๆเราก็จะต้องปรับตัวหน่อยในการที่จะแบบเข้าห้องน้ำอาบน้ำก็ไม่ได้มีอะไรมากก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคทุกคนนี่ก็เป็นการรีวิวคร่าวๆเนาะอาจจะไม่ได้ละเอียดมากเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรมากอะในห้องก็มีประมาณนี้ในห้องน้ำก็มีแบบที่เราไปรีวิวมาเนาะซึ่งแบบว่าในหอพักหญิงที่19นะก็จะอยู่เทอมหนึ่งอะจ่ายค่าหอเนี่ยก็คือ 3,300 บาท ต่อเทอมนะทุกคนเทอมหนึ่งมันก็จะมีประมาณ 4-5 เดือนหรอประมาณ 4 เดือนประมาณนี้ใช่ก็ถือว่าคุ้มมากๆถ้าเกิดว่าอยู่ในหอไหนเพราะว่าส่วนตัวก็อยู่มา2
สี่เดือนสี่เดือน
ปีแล้วนั่นแหละ มีอะไรอีกไหมอะที่แบบว่าอยากจะรู้ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้นะก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เนาะ มีอะไรจะถามไหม โอเคค่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างแล้วก็คือคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของมิ่งเนาะก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยเพราะว่าแล้วก็ขออภัยที่แบบว่าอาจจะมีเสียงแทรกภาพไม่นิ่งบ้างหรือว่าแสงไม่ได้แบบชัดมากเพราะว่าเราเอาโทรศัพท์ถ่ายกันเนาะก็เป็นแบบคลิปแรกๆเริ่มต้นเล็กๆนั่นแหละค่ะส่วน อะไรอีกอะ ก็ถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมที่เราสามารถที่จะพาไปดูได้ไปรีวิวได้ในมข.ก็สามารถที่จะบอกกันได้ถ้าเราทำได้แล้วก็จะไปทำให้เพื่อนๆดูกันค่ะ โอเควันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะบ๊ายบาย